เอาครับเบอร์สิบสี่ครับคุณวันขับฮะหมวกขาวๆคุณวันนั่นน่ะ เออจำเสื้อได้ คุณวันคันกัมพูชาครับ เอาเบอร์สิบสี่ขึ้นรถแล้วฮะ จำเสื้อได้ครับ โอ้ที่แรกผมคิดว่าเบอร์สี่กลับไปแล้วนะ ลืมข่าวไปเลย อ๋อนี่ฮะของคุณวันนะครับคันนี้ คุณวันเป็นคนขับนะฮะคันนี้ฮะนี่ฮะขับขึ้นรถเองนะฮะ เอาเรามาส่งคุณวันขึ้นรถ หางปลา เห็นบอกว่าไปต่อที่ซอยมหาดไทยอะไรสักอย่างนี่แหละเห็นว่าอย่างนั้นนะ เบอร์สิบสี่เออของคุณวันจริงๆเบอร์น้องวันเบอร์สิบสี่ใช่ฮะเออ เนี่ยน้องวันขับเองครับคุณวันขับเองเนี่ยจำเสื้อได้ เสื้อกางเกงจำได้เนี่ย ขึ้นแล้วครับผมเบอร์สิบสี่อ้าวเบอร์สามสิบสามพร้อมออกเดินทางแล้ว อ่ะ คุณวันเดินทางกลับแล้วฮะ เบอร์สิบสี่ อันนี้เบอร์สามสิบสามออกไซต์งานแล้วนะฮะ ออกแล้ว สามสิบสามเอ้า คุณวันเอาแมคโครขึ้นรถแล้วนะฮะตอนนี้เราส่งคุณวันดีกว่า ไปไปครับ เอตูตะบายบายแล้วคุณวาน <laughs> คุณจินเบอร์สามสาม คุณเดียวมีขอขอให้โชคดีนะเบอร์สิบสี่ คุณวันมีใจใหญ่มากเสียอย่างเดียวชอบสาวๆอ๋อปอดบวม <laughs> ปอดบวมอ๋อนะครับ อ้าวคุณวันเบอร์สิบสี่ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะคุณวัน โอ้มาขึ้นตรงนี้มองไม่เห็นแล้ว นี่ฮะนี่คุณวัน หมวกสีขาวเห็นไหม เอาแมคโครขึ้นรถดำเรียบร้อยแล้ว โอเคออกเดินทางได้นะครับ ล็อกล้อเรียบร้อย อ่ะยังอยู่ที่ท้ายรถอยู่เลยคุณวัน อ่าสามสิบสามบ๊ายบาย นั่นนะครับคุณวันเห็นไหมฮะใส่แว่นตา เห็นไหมครับหมวกสีขาวอ่ะ หมวกสีขาวเสื้อสีเสื้อสีน้ำตาล อันนี้คุณวันนะครับเพราะว่าวันนี้สัมภาษณ์แกมาแล้ว ตอนงานบุญเมื่อเช้านี่สัมภาษณ์แกละ นี่ครับไปหวัดดีใครอ๋อหวัดดีเอ่อ ผู้อะไรเกี่ยวกับเนี่ยสายงาน นี่ครับคุณวันแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย อ๋อมีคนจำแกได้ แฟนคลับจะเยอะเนี่ย นี่ครับคุณวันเบอร์เบอร์สิบสี่ <laughs> เอออยู่ไซต์งานนะครับใครเนี่ย แฟนคลับ เอฟ ซี แกเยอะนะ มีคนจำแกได้ด้วย คุยใหญ่เลยเอ้ารถจะออกแล้วทางนู้น โอ้ข้างในเขาขนของออกกันมานึงทั้งคืนนะ หาลำลากันแล้วครับคุณวันกับใครเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะที่รู้จักกัน โอ้ข้างในแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์ไปหลายตู้แล้ว รถทยอยเก็บตู้คอนเทนเนอร์ข้างในแป๊บเดียว คืนนี้น่าจะหมดบ้างเนี่ยผมว่าเนี่ย เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกรอบก็แล้วกัน ถ้าพรุ่งนี้สิบสี่มาดูนะถ้าหมดหมดก็ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คุณวันเข้าไปในไซต์งานแล้ว คุณวันน่าจะอยู่จนเขาเคลียร์กันหมดแล้วบ้านถึงจะถึงจะกลับไปบ้านเลยฮะผมว่า อ่ะเดินเข้าไปแล้วนะฮะไซต์งานละ อ่าต่อไปเป็นอะไรเอ่ยนะครับ สามสามกับเบอร์สิบสี่ออกเดินทางแล้วครับทุกคนแมคโครเนาะ เออบางทีเบอร์เบอร์เขาเขาไม่ค่อยติดให้เราเห็นไง เราก็ไม่รู้ว่าเบอร์ไหน <laughs> ติดไว้อีกมุมหนึ่งเออ ไม่ติดรอบคัน <laughs> เราก็เลยไม่รู้ว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะ วันนี้มาส่งครับทุกคนพาทุกคนมาส่ง พาทุกคนมาส่งเหล่าฮีโร่กลับบ้านนะ คุณชูคุณชูชาติต่อไปย้ายตู้ครัวครับผม อ๋อตู้ครัวเหรอฮะ อ๋อด้านโน้นเนี่ยกำลังยกอยู่ นู่นน่ะรถ รถเคนมาแล้ว ข้างในกำลัง รถเคน โอ้แต่ว่าพอแมคโครออกไปเริ่มโล่งแล้วนะทางโน้นน่ะเมื่อกี้เมื่อเช้ายังเห็นแมคโครจอดเต็มอยู่เลย เริ่มโล่งแล้ว โอ้โหคือต่างคนต่างกลับอะเนาะ เพราะว่ามาจากหลายหน่วยงานเวลากลับเขาเก็บข้าวเก็บของเขาปุ๊บปั๊บเขาเก็บเสร็จเขาก็ขับรถออกไปเลยนะ เออ ต่างคนต่างกลับ กู้ภัยก็ทางโน้นโล่งไปแล้วดูก่อนดูสองดูดูก่อน โอ้รถกู้ภัยก็ ออกไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กี่คัน เราฝนก็ตกครับท่านผู้ชมครับ โอ้ แข่งฝนแล้ว บ่ายข้ามือเจาะสามสามนะ คุณเอ๋ เอาเริ่มทยอยออกไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นแมคโครไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานต่างๆตู้คอนเทนเนอร์ตู้ อะไรต่างๆเนาะข้างในใช้งาน กำลังเห็นเก็บเต็นท์ครับตอนนี้เอาเก็บเต็นท์ฝนก็ตกเอา ถือว่ารวดเร็วมากนะครับ ข้างในก็เริ่มโล่งแล้วตอนนี้ เริ่มโล่งเริ่มเริ่มเห็นลานดินไม่เห็นอะไรนะ เมื่อกี้เห็นตู้เนื้ออยู่สามสี่ตู้เมื่อกี้ถอยออกไปแล้วนะ ตอนนี้กำลังจะเก็บอีกนะฮะไม่ รถเครนมายกเลยนะรอบนี้ อ่ะมาดูคันนี้ครับออกเดินทางแล้วอันนี้ของหน่วยงานไหนนอกนี่ อ่าไปแล้วครับของอันนี้ของทหารบ่นี่ ไปแล้วนะฮะ ส่งรับสายตา นี่กองทัพบก อืมของกองทัพบกนะฮะ กองทัพบกรถกองทัพบกส่งรับสายตาเหมือนกันครับผม ทหารช่างนะครับ ของทหารช่าง